ทุกชีวิตล้วนแสวงหาความสุขและพยายามหลีกหนีจากความทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าความทุกข์นั้นมิใช่สิ่งที่ต้องหนีแต่ต้องเข้าใจมันให้ลึกซึ้งพระองค์จึงตรัสรู้อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ ประการ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาและเส้นทางนำพาให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง หนึ่ง ทุกข์ ทุกขสัจ คือความจริงที่ว่าชีวิตนี้มีความไม่สมหวังเป็นธรรมดาความเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากจากสิ่งที่รักต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบต้องเผชิญสิ่งที่คาดไม่ถึงแม้แต่ความสุขก็แฝงไว้ด้วยความไม่เที่ยง พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราทุกข์ แต่สอนให้เราเห็นทุกข์ตามที่มันเป็น สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ไม่เกิดลอยลอยมันมีเหตุและเหตุนั้นคือตัณหา ความอยากความยึดติดอยากได้อยากเป็นหรือไม่อยากให้เป็น ใจที่ดิ้นรนก็คือเชื้อเพลิงให้ความทุกข์ลุกไหม้อยู่เสมอ สาม นิโรธ ความดับทุกข์ ทุกข์นั้นดับได้หากเราดับตัณหาความดิ้นรนความยึดถือในใจสภาวะนั้นเรียกว่า นิโรธ สันติสุขแท้จริงที่ไม่หวั่นไหว ไม่ใช่สุขที่เกิดจากการเสพแต่อยู่เหนือการเสพทั้งปวง สี่ มรรค ทางสู่ความดับทุกข์ ทางสายนี้เรียกว่ามรรคมีองค์แปด เป็นเส้นทางที่มีทั้งศีลสมาธิและปัญญาไม่สุดโต่งไปทางทรมานตนหรือปล่อยใจให้หลงระเริงแต่เดินทางสายกลางด้วยสติด้วยปัญญาและความเพียรอย่างถูกต้องอริยสัจสี่จึงไม่ใช่แค่คำสอน แต่คือกระจกสะท้อนความจริงของชีวิตหากเราเข้าใจทุกเห็นเหตุแห่งทุกเราก็ย่อมมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากมันอย่างแท้จริง